รถบรรทุกเข้าโค้ง กวาดมอเตอร์ไซค์บนถนนลื่น วิดีโอแดชแคมที่น่าทึ่ง อึ้ง เสียว ฉบับเนี้ย ถูกบันทึกไว้ได้เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม จับตามองถนนเปียกเส้นนี้ และคนขับรถมอเตอร์ไซค์รายนี้ไว้อย่าให้คลาดสายตาเชียวนะคะ
เย็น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 
รถบรรทุกขนาดใหญ่คันนี้ได้เลี้ยวเข้าโค้งบนถนนที่เปียกและก็ลื่นลื่น ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รายนี้ไม่มีทางหลบหนีชะตาที่น่าหวาดเสียวนี้ได้เลย ตามรายงาน คนขับรถมอเตอร์ไซค์ฟาดเคราะห์ไปแบบคนดูหัวใจแทบหยุดเต้น แต่ว่าก็รอดมาได้ด้วยอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น มันสุดแสนจะมหัศจรรย์จริงๆ ขับรถบนถนนลื่นแบบนี้ต้องระวังกันหน่อยนะคะ ก้อยเป็นห่วงค่ะ